เมื่อรู้ว่าแพ้อยู่ดีเรื่องอะไรจะต้องยอมให้มาโหวตนะฮะก็ยุบสภาเลย สิบสอง ธันวาคมเปิดสภายุบเลยนะฮะ วันนี้คุณไอติมนะครับคุณพริศวัชรศิลป์นะครับสสบัญชีรายชื่อแล้วก็โฆษกพรรคประชาชนก็ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้แหละนะครับบอกว่าถ้านายกท่าทีนายกยุบสภาหนีซึ่งตนเคยพูดไว้แล้วหากนายกจะยุบสภาเพื่อหลีกหนีการตรวจสอบหรือปัดความรับผิดชอบเรื่องรัฐธรรมนูญก็ไม่ต่างอะไรกับผู้รับเหมาที่ทิ้งงานหรือปิดกิจการเพื่อหนีจากการตรวจสอบแม้เวลานี้ยังมีการถกเถียงในเชิงข้อกฎหมายอยู่ว่าเมื่อยื่นอภิปรายและจะยุบสภาได้หรือไม่ตนคิดว่าเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ชัดว่าไม่ต้องการให้นายกใช้อำนาจในการยุบสภาเพื่อหนีการตรวจสอบนะครับถ้ายุบก็เปรียบเสมือนผู้รับเหมาทิ้งงานและก็บอกว่าเนี่ย เอ็ม โอ เอ แล้วก็เขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่ายังไงก็ต้องยุบสภา สามสิบเอ็ด มกราคม หกเก้า นี่ยุบก่อนเนี่ยผิด เอ็ม โอ เอ หรือไม่นักข่าวถามนะก็เขาบอกอยู่แล้วว่าใน เอ็ม โอ เอ เนี่ยไม่ได้เขียนระบุว่าคุณอภิปรายไม่ไว้วางใจในโหวตเนี่ยเพราะคุณสนับสนุนให้เป็นรัฐบาลคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
อา ค่ะ
ซึ่งเขาก็เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยอยู่แล้วและเขาก็ไม่ได้เติมคนให้เป็นเสียงข้างมากแต่อย่างใดก็ยืนยันเพราะว่ามันมีเป้าหมายไทม์ไลน์ของการยุบสภาชัดเจนอ้าวนี่ก็ค่อนขอดเข้าไปนะครับส่วนคุณเทพไทยเสนพงศ์ก็มีการโพสต์
อืม
เฟซบุ๊ก นะฮะวิเคราะห์บอกใครได้ใครเสียนายกยุบสภานะสิบสองธันวาคมคุณเทพไทยบอกว่าถ้ายุบสภาเหรอภูมิใจไทยได้เปรียบที่สุดชั่วโมงนี้เพราะว่ากระแสรัฐบาลนะครับการบริหารงานแล้วก็ได้รับความไว้วางใจของพี่น้องประชาชนตอนนี้ถือว่าเทใจให้สีน้ำเงินค่อนข้างจะมากอ้าวคุณม้วยตอนนี้หนึ่ง
อื้อฮือ ค่ะ
สอง สามเป็นยังไงฮะ
เมื่อกี้ดูว่า หนึ่ง ทั้งนั้นเลยค่ะ <laughs>
อ๋อหนึ่งทั้งนั้นเลยเหรอฮะไม่มีสองไม่มีสามเลยเหรอ
ยังไม่เห็นนะ เห็นเลข หนึ่ง อยู่นะเมื่อกี้
อ๋อสู้ตายแบบนี้ก็ไม่มี
ในยูทูบนะ อ่าในเฟซบุ๊ก
นะฮะ
ยูทูบ
อ๋อสามแบบนี้ก็ไม่มีเหรอฮะ
ยังไม่เห็นค่ะ
โอ้โหอ้าวรอดูกันแล้วกันนะฮะหนึ่ง
อืม
สอง สามพี่น้องประชาชนคนดูท็อปนิวส์จะเทใจให้กับสีอะไรมากกว่ากันนะครับ
ค่ะ
ส่วนคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับวันนี้เปิดตัวที่ปรึกษาที่ปรึกษาของพรรคฝ่ายฝ่ายกฎหมายนะครับมีการเปิดตัวคุณธีระสุธีวรางกูลนะครับซึ่งก็เป็นอาจารย์กลุ่มนิติราษฎร์และก็เป็นที่ปรึกษาของพรรคประชาชนนะฮะซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่ามาเปิดตัวในช่วงนี้แนวทางจะเป็นอย่างไรเพราะอาจารย์ธีระนะครับชัดเจนแหละเป็นกลุ่มคณะนิติราษฎร์ที่เชี่ยวชาญกฎหมายมหาชนสู่บทบาทใหม่ในการร่วมกับพรรคประชาชนนะครับในฐานะที่ปรึกษาพรรคประชาชนด้านกฎหมายนะครับทางกลุ่มนิติราษฎร์นะครับก็คือกลุ่มคณาจารย์คณะนิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นำโดยใครนะฮะก่อตั้งโดย คุณปิยบุตรแสงกนกกุล
อา
อ่าปิยบุตรแสงกนกกุลคือใครก็คือผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคส้มมาตั้งแต่อนาคตใหม่ธนาธรปิยบุตรแล้วก็ช่อพรรณิกาวานิช
อา ค่ะ
นะฮะตอนนี้เนี่ย หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็มาเป็นหนึ่งใน คณะก้าวหน้านะครับเอาข้อมูลชุดความคิดต่างๆไปทำซึ่งเด็กๆนะคณะราษฎรเอาไปเคลื่อนไหวตามหลายคนก็ติดคุกหมดนะแต่อาจารย์เนี่ยคดีหนึ่งหนึ่งสองอาจารย์ก็ยังสู้ได้
อืม ค่ะ
แต่คนอื่นที่เอาแนวคิดของอาจารย์ไปขับเคลื่อนต่อติดคุกกันหมดเลยนะฮะนี่ก็คือหนึ่งในนักวิชาการคณะราษฎรนะครับ
อยู่ในเรือนจำใช่
ซึ่งน่าสนใจว่าวันนี้อาจารย์ธีระเข้ามาขับเคลื่อนร่วมกับพรรคนี่จะเป็นตัวตายตัวแทนของคุณปิยบุตรแสงกนกกุลหรือไม่แนวคิดเรื่องของการแก้กฎหมายโดยเฉพาะเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือรัฐธรรมนูญจะเป็นอย่างไรก็ต้องติดตามกันนี่คือพรรคส้มนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งพรรคส้มเองนะครับในวันพรุ่งนี้เขาจะมีการจัดเสวนาแล้วก็จะเปิดตัวงานรีชาร์จประเทศไทยนะครับรีชาร์จประเทศไทยก็จะมีการจัดและก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าน่าจะมีการเปิดตัวคณะรัฐมนตรีของพรรคประชาชนด้วยนะฮะเราไปตรวจสอบมากับอาจารย์อาจารย์จ๊ะนะครับ ซึ่งทางด้านของนักวิชาการก็ได้เปิดเผยกับเราว่าค่อนข้างจะฟันธงแน่นอนแล้วเสาร์อาทิตย์นะเขาจะเปิดตัวนะครับโดยแคนดิเดตที่เราไปโฟกัสมาและจากการตรวจสอบจากแหล่งข่าวมีตามนี้เลยนะฮะท่านผู้ชมครับกดสามถ้าท่านผู้ชมกดนะอาจจะเป็นแคนดิเดตนายกและจะได้ครม.ชุดนี้ด้วย นี่นะฮะเขาจะเปิดตัววันพรุ่งนี้แหละส่วนท่านไหนที่ปฏิเสธก็ปฏิเสธได้นะครับ เพราะอันนี้เป็นอาจารย์ธนพรนะฮะได้เปิดเผยกับทีมข่าวท็อปนิวส์และอาจารย์ก็ฟันธงมั่นใจในแหล่งข่าวของตัวเองมาก
อืม ค่ะ
นะฮะมีคุณเท้งมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่สามคนนะครับมีคุณณัฐพงศ์มีคุณวีรยุทธ์มีคุณไหมสิริกัญญานะฮะแล้วก็มีอาจารย์สลินีด้วยนะฮะโอ้อาจจะได้นั่งช่วยคลังนะครับ
อา ค่ะ
มีคุณสรายุทธใจหลักเลขาธิการพรรคนี่เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิช ที ดี อาร์ ไอ นะครับอันนี้จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมโอ้นี่ขนาดนี้เลยนะคุณพิสารมานมานวพัฒน์นะฮะรัฐมนตรีต่างประเทศอันนี้ทูตนะครับ
ค่ะ
คุณฟูอาดีพิษสุวรรณอันนี้รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศ
อาดี้
คุณภาวุฒินะครับอันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคุณสิทธิพลนะฮะอันนี้รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์นะครับโอ้นี่มีขนาดนี้เลยนะฮะมีคุณสัสลัมอาจารย์สัสลัมอันนี้ว่าการกระทรวงแรงงานคุณไอยอมเหรอนะคุณไอรักชนกศรีนอกโอ้ตรวจสอบแรงงานขนาดนี้
อา ใช
ไม่ได้เป็นว่าการนี่คือคนนอกหมดนะฮะ
่
นี่นะครับ
อื้อฮือ
อ้าวจริงเท็จประการใดไม่รู้มีอาจารย์เดชรัตน์อาจารย์เดชรัตน์ก็เคลื่อนเรื่องพัฒนาสังคมสวัสดิการอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ นี่นะฮะ
เดี๋ยวรอดูเสาร์อาทิตย์นี้ใช่ไหม?
ผิดถูกอย่างไรก็ไปโทษอาจารย์จ๊ะธนพร
อันนี้
เปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะครับส่วนพรรคเพื่อไทยเปิดตัววันนี้นะ
ค่ะ
บ้านใหญ่อัศวเหม
อืม
นะครับนี่เปิดตัวที่พรรคเพื่อไทยวันนี้นะครับก็มีนำมาโดยคุณสุนทรปานแสงทองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการคุณอัครวัฒน์อัศวเหมรองนายกนะครับ แล้วก็อดีตกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐคุณต่อศักดิ์อัศวเหมอดีตสสสมุทรปราการพลังประชารัฐนะครับนี่มาเปิดตัวเลยนะฮะนายกอบจนำทีมมา มีคุณประชาประสบดีมาด้วยนะนะเพราะว่าคุณประชาประสบดีก็เป็นอดีตรัฐมนตรีแล้วก็เป็นสสของสมุทรปราการมาก่อนนะครับ นี่นะฮะต้องจับตาดูถ้ากลุ่มอัศวเหมถามว่าตื่นเต้นไหมนะครับทีมข่าวการเมืองของเราวิเคราะห์นะฮะบอกว่าโอ้โห ไม่มีเรื่องอะไรน่าตื่นเต้นเลยมีแต่เรื่องที่ต้องจับตาต่อนะครับการย้ายมาของบ้านใหญ่อัศวเหมจากพลังประชารัฐมาสังกัดค่ายพรรคเพื่อไทยนะครับอันนี้ไม่ได้การันตีว่าเพื่อไทยจะได้ครองเก้าอี้สสปากน้ำหรือเปล่าการเลือกตั้งระดับชาติอย่าลืมนะฮะที่ผ่านมาปีหกหกเสร็จพรรคส้มทุกรายประชาชนเหมารวมแปดเขตเลยนะฮะ ปีหกสองบ้านใหญ่อัศวเหมและเครือข่ายได้มาหกเก้าอี้จากเจ็ดที่นั่ง นั่นคือยุคพลเอกประยุทธ์แต่ณปัจจุบันเนี่ยนะฮะจะได้และจะเหลือเท่าไหร่เนี่ยนะครับท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยนะครับท่านสุนทรปานแสงทองตอนนี้เป็นนายกอบจ
ค่ะ
ข้างกันก็คือคุณประชาประสบดีนะครับ อีกทั้งการที่บ้านใหญ่อัศวเหมย้ายมารวมพรรคเพื่อไทยขณะนี้ถูกตั้งคำถามจะส่งผลดีกับพรรคเพื่อไทยอย่างไรอันนี้ทีมข่าวการเมืองท็อปนิวส์เราวิเคราะห์นะครับโดยเฉพาะภาพลักษณ์ของพรรคและพรรคเพื่อไทยลืมอะไรไปหรือเปล่านะฮะว่าบ้านใหญ่อัศวเหมทราบกันดีแม่ทัพใหญ่นะครับกุนซือใหญ่ที่สุดก็คือคุณวัฒนาอัศวเหมซึ่งปัจจุบันนี้ยังหลบหนีคดีทุจริตบ่อบำบัดน้ำเสียคลองด่านนะครับมูลค่า สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทหลบหนีไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านอยู่ที่กัมพูชาอยู่เลย โดยนายวัฒนาเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยตกเป็นจำเลยในคดีบ่อบำบัดน้ำเสียที่คลองด่านปปช มีมติในการชี้มูลความผิด นายวัฒนาถูกกล่าวหาสมัยที่ดำรงตำแหน่ง มีการซื้อที่ดินและก็บีบบังคับเจ้าหน้าที่ที่ดินออกโฉนด สิบเจ็ด แปลง หนึ่งพันเก้าร้อย ไร่นำไปขายให้กับกรมควบคุมมลพิษในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทเพื่อสร้างโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียที่คลองด่านนะครับปรากฏว่าที่ดินดังกล่าวเป็นที่ดินป่าชายเลนและก็เป็นที่เทขยะมูลฝอยเป็นพื้นที่ห่วงห้ามเป็นพื้นที่หลวงนะฮะดำเนินการไม่ได้จนกระทั่ง สิบแปด สิงหาคมศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งนักการเมืองมีคำพิพากษาจำคุกนายวัฒนา สิบ ปีนายวัฒนาก็เลยหลบหนีไปที่กัมพูชาไม่มาฟังคำวินิจฉัยนะครับไม่มาฟังคำพิพากษา นอกจากนี้ยังมีเสียงลืออีกมากมายนะครับโดยเฉพาะนายวัฒนาช่วงที่ไปอยู่ที่กัมพูชาก็ไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจคาสิโน ไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจคาสิโนที่ประเทศเพื่อนบ้าน จับตาว่า รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเขาเดินหน้าออกกฎหมายเรื่องของ Entertainment Complex ครบวงจรซึ่งก็มีคาสิโนอยู่ในนั้นด้วยการจะมาของอัศวเหมครั้งนี้จะทำให้พรรคเพื่อไทยเดินหน้า Entertainment Complex คุณจะลุยเรื่องคาสิโนต่ออีกหรือเปล่า นะฮะเปิดช่องเปิดทางจะเดินต่อคาสิโนอีกหรือไม่นี่คือคำถามที่ต้องรอว่าพรรคเพื่อไทยเปิดตัวอัศวเหมครั้งนี้มีนัยยะอะไรสำคัญทางการเมืองขับเคลื่อนนโยบายอย่างไรต่อหรือเปล่าต้องติดตามกันต่อไปนะฮะ